สวัสดีครับพี่น้องปกไปสุหมองสุบอนครับพบกันที่เก่าคือเดิมครับพี่น้องครับ ที่นี่วิถีชาวบ้านนะครับ เมื่อนี้ได้ออกมาดู น้ำท่วมนะครับพี่น้องครับที่ท่งกะทิ หมู่สิบห้าตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เมื่อวานนี้ยังบ่ทันเข้านะครับน้ำ บ่ทันทะลักเข้ามานะพี่น้องหอดแจ้งท่วมปานทะเลครับพี่น้องครับ ผมสิมีรูปมีภาพให้เบิ่งอยู่ครับพี่น้องครับเมื่อวานผมมาประมาณสี่โมงแลง มาถ่ายนะครับน้ำบ่ทันทะลักเข้ามานะครับพี่น้องครับใช้เวลาแป๊บเดียวครับพี่น้องเป็นทะเลสาบ เป็นทะเลเลยครับพี่น้อง ท่วมครับท่วมแน่ครับพี่น้องครับปีนี้ ติดตามเบิ่งด้วยกันครับพี่น้อง อ่า น้ำมันพอเมื่อวานนี้มันบ่ทันเข้าเนาะ
บ่บ่ครับตั้งเขาครับ
ประมาณสี่ห้าโมงแลงบ่ทันเข้า
เออสี่โมงเนี่ยหาโมงเพิ่นเขาอยู่ครับ
แม่นมันมันเข้ามันเข้าช่วงไหนเนาะ
เขาเขามา มันขึ้นเที่ยงคืนพอดีครับ
เข้าประมาณเที่ยงคืน
เที่ยงคืนเที่ยงคืนเต็ม้พอดีเลย
โอ มาถึงเช้า
สองสองสอง
สถานการณ์ แบบนี้ประมาณเจ็ดแปดปีที่แล้วเนาะ
เออ
แม่นบ่
แมนอยู่แมนอยู่
คิดว่าสถานการณ์
ตั้งแต่หาซี่พอละครับ
สถานการณ์สิเพิ่มขึ้นหรือสิลดลงครับ
เพิ่ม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 เออมันคือเราเพิ่ม
มีแต่เพิ่มเนาะ ตอนนี้อยู่ไสเนาะ
อยู่อยู่บางกะที่ครับ
ทงเคินท่งกะทิเนาะ
อาทงกับหน้าเขา
ประมาณจักจักร้อยไร่ครับเนี่ย
ตัวนี้ผมคงหงกันครับต้องถามพื้นที่มัน
น่าสิหลายร้อยไร่อยู่เนาะ
ประมาณนั้นแหละ
จมบาดาลเลย
จมบาดาลเลย
เรียบร้อยแล้วครับ
<laughs> เรียบร้อย
เขามาได้ออกยากเลยเนาะ
ออกยากเติมอยู่ครับออกยากเติมอยู่
อืม แสดงปีนี้พวกน่าที่เสียหายเนาะ
เสียหายหลาย
เสียหายหลาย
บ่ได้เลยล่ะครับบ่ได้เลยเอาบ่ได้เลย
หมดเลย โอ้สุดยอดเลย
สุดยอดสุดยอดนี่ครับ
ดูครับบรรยากาศครับน้ำท่วมท่งกะทิครับพี่น้องครับ
บรรยากาศ ครับครับครับ
ใช้เวลาบ่โดนนะเพราะเขามาประมาณเที่ยงคืนเนาะครับ
ประมาณสี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมงเต็มเอเลยเลย
ไอ้ไม่เลย
อ๋อครับ
โอ้ปีแล้วเนาะบ่ทันบ่ทันเฮ็ดถนนทางอย่างเงี้ยเนาะ
เออ
มัด เกือบครึ่งเดือนพุ่นเลย
ครู
มาหาซีน่ะเออหาซีน่ะ
เครื่องเดือนสิบห้ามื้อ จังจังสิบกลง
จังสิบกลง มีเขาดอกหมด
มันเบิดเลย
หมดเลยบ่มี <laughs> บ่มี
อืมบกลงซื่อๆโอ้
เออบ่ลงซื่อ นี่พ่อใหญ่ขี่เรือ ขี่เรือป้าเสียแผงเรียกปีแรกอยู่หั่นนั่น
เออเออ
ปีที่เท่าไหร่วะ
อันนี้อันนี้บ่แม่นน้ำจากพายุได้กระน้ำสะสม
สาม
อันนั้นพายุมาเติมอีกนี่ก็
สี่สามสี่หกประมาณนั้น
เรียบร้อยเนาะ โอ้
มันสิบปีเด้มันขึ้นมาตัวนึงสิบปี
สิบสิบปี
เออหาสี่ก็หกหาเอาคิดว่า
ขึ้นมาพอดี
ขึ้นพอดี ครบรอบของเขาเด้
อืม
ครบรอบ
ได้ปูได้ปลาได้ปะ
นะบอบอนี่ร่างไทยไปเมื่อเช้านี่
ใส่มื้อเช้านี่บ่
มองทีแล้วมอง
บรรยากาศน้ำท่วมท่งกะทิครับพี่น้องครับ อืม ท่งกะทิหมู่สิบห้านะครับบางบางกะทิหมู่สิบห้านะครับพี่น้องครับตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับน้ำท่วมทง น้ำท่วมเขาประมาณหลายร้อยไร่อยู่ครับพี่น้องครับ สุดเลยครับพี่น้อง โอ้ น้ำทะลักเข้าอยู่เมื่อคืนนี่ครับประมาณ ห้าทุ่มเที่ยงคืนนี่ครับ บรรยากาศนะพี่น้องครับ
บรรยากาศอะไรนะครับ
โอ้ งัวก็ต้องอพยพขึ้นมาคือกันครับพี่น้อง
โอ้ย
บรรยากาศนะครับพี่น้องครับ
โอ้กยานน้ำเหมือนกันครับพี่น้อง
ตอนนี้ ประมาณสี่โมงแลงครับพี่น้องครับตอนนี้ประมาณสี่โมงแลงนะครับได้ออก บรรยากาศท่วมโอ้ท่วมคักท่วมแน่ครับพี่น้องครับ ในรอบหลายหลายปีอยู่ครับพี่น้อง จอดแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศ ครับให้เบิ่งรอบๆครับพี่น้องครับ
ไทย
นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งครับพี่น้องครับ ท่วมครับท่วมเนี่ยคือกันครับพี่น้องเอ้ย เขาหลายลอยไหลจมในบาดาลเลยพี่น้อง อืมท่วมกะทิครับพี่น้องครับพี่น้อง หาอยู่หากินน้ำมาหาอยู่หากิน อย่ามองครับพี่น้อง หมานบ่หมานบ่หมานบ่ โอ้บรรยากาศหาอยู่หากินครับท่งกะทิ นะครับนี่คือบรรยากาศ เอ่อน้ำเริ่มทะยักทะลักเข้ามาแล้วครับพี่น้องครับ หมู่หาบ้านหนองอาคูนครับพี่น้องครับท่วมเป็น เอ่อพื้นที่ หน้าเขานะครับพี่น้องครับ นี่ที่บ้านหนองอาคูน นะครับผม เริ่มน้ำเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆครับ น่าจะ เขาหลายหลายร้อยหลายร้อยไร่อยู่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศอยู่ประมาณ บ่ายสี่โมงแลงครับพี่น้องครับ สี่โมงแลงนะครับ ตอนนี้สถานการณ์ ที่บ้านหนองอาคูนนะครับหมู่ห้าตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เริ่มท่วมหน้าเขานะ